สรุปจบในคลิปเดียวแนวทางช่วยเหลือลูกค้ากรุงไทยแอกซ่าที่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วม และพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะจะขอแสดงความเสียใจต่อผู้ที่ได้รับผลกระทบและความสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่น้ำท่วม และพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ วันนี้จะมาบอกแนวทางให้กับลูกค้าที่ถือกรมธรรม์กับกรุงไทยแอกซ่าอยู่ บริษัทเองมีแนวทางในการช่วยเหลือดังนี้ค่ะ ลูกค้าที่ถือกรมธรรม์ของกรุงไทยแอกซ่าและมีวันครบกำหนดชำระ ช่วงระหว่างวันที่ 24 กรกฎาคม ถึง 31 ธันวาคม 2568 จะได้รับการขยายระยะเวลาผ่อนผันเป็นกรณีพิเศษค่ะ จากเดิมระยะผ่อนผัน 31 วัน ขยายให้เป็น 90 วันค่ะ และสำหรับท่านที่อยู่ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา จังหวัดสุรินทร์ ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ไม่ต้องกังวลเรื่องข้อยกเว้น ที่จะไม่คุ้มครองในกรณีเกิดเหตุภัยสงครามค่ะ เพราะบริษัทเองยืนยันที่จะอยู่เคียงข้างค่ะ และจะให้ความคุ้มครองทั้งกรณีสูญเสียชีวิตบาดเจ็บที่เกิดขึ้นและจะได้รับตามกรมธรรม์หากท่านที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถทักหาจาได้ค่ะ หรือจะติดต่อที่ลูกค้าสัมพันธ์เบอร์ 1159 ได้ กรุงไทยแอกซ่าเคียงข้างทุกความเชื่อมั่น เราจะผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปด้วยกันค่ะ